สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ อยู่กับช่องโกต๋องนะครับ คลิปนี้ให้ดูบรรยากาศ จุดรวมพลนะครับงาน ผ้าป่าหินทรายจัดโดยนาโคกนะครับนาโคกไอ้บรรลัย เป็นหัวหน้านำทีมนะครับอันนี้คือจะเป็นจุด เขาเรียกอะไรนะจุด รวมพลนะครับจุดรวมพล จะสังเกตได้ว่ารถเยอะมากนะครับ อันนี้คือทยอยนะครับทยอยเข้ามา เรื่อยๆนะครับ ก็ที่แน่ๆหลักร้อยนะครับหลักร้อยคัน รถเทรลเลอร์ก็เยอะนะครับรถเทรลเลอร์นี่คือเอารถเกี่ยวไปลงในวัดแล้วนะครับ ภายในวัดก็จะมีจุด โชว์รถเกี่ยวด้วยนะครับรถเกี่ยวรถตีดิน รถตัดใบข้าวก็มีนะครับแต่ เดี๋ยวจะให้ชมจุดนี้ก่อนนะครับจะเป็นจุดรวมพลนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถโซนแถวภาคกลางนี่สุดจัดนะครับแต่ละคัน ไม่รู้ภาพและเสียงเป็นยังไงนะครับเสียงมันค่อนข้างจะดังนะครับเสียงค่อนข้างดัง ก็ให้ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีสายบุญทุกท่านแล้วก็ทางผู้จัดงานทุกท่านนะครับ นี่ให้ดูจากมุมสูงนะครับ ให้ดูจากมุมสูง ก็บรรยากาศงานก็ประมาณนี้นะครับจุดรวมพลก็จะ เยอะมากนะครับ เท่าที่ผมเคย ไปพวกงานผ้าป่ารถทุกผมพูดได้เลยว่าน่าจะ ใหญ่นะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นนะครับเคยเห็น เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหมดนะครับ6 ล้อ 6 ล้อเล็ก6 ล้อใหญ่6 ล้อยาง900ยางพัน10 ล้อ เทรลเลอร์ หัวลากรถพ่วง มีทุกรูปแบบนะครับหางโรเบตก็มี รถแมคโครมาจอดโชว์จาก อะไรวะเนี่ย ครับ ก็น่าถ้าถ่ายทุกคันน่าจะไม่หมดนะครับ ก็เลยให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับบรรยากาศ เสียงดังบ้างได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างต้องขออภัยนะ ดูครับชอบคันไหน สไตล์การแต่งถือว่าจัดเต็มสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆ อันนี้เขาบอกว่ายังมาไม่หมดนะครับ ก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเก็บบรรยากาศวนไปวนมาแถวนี้นะครับ บางคันก็บรรทุกรถขุดมาด้วยนะครับ น่าจะมาทั้งทีมนะ แต่ส่วนมาก6ล้อโซนนี้จะเป็น6ล้อยางใหญ่นะครับ รถเครื่องเสียงจะมีลิงก์ตามจุดต่างๆนะครับหลายจุดตั้งแต่ปากซอยจนท้ายซอยนะครับ ถือว่าเขาจัดได้ใหญ่จริงนะครับ ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง ผมจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพลินๆ ลืมบอกบริเวณนี้จะเป็น ไอเนี่ยจะเข้าวัดนางชำนะวัดนางชำ ตำบล บางจัก อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ อยู่จังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ฝีมืออาจ จะไม่ค่อยนิ่งนะครับ มือใหม่ ผ่านไม่ผ่านก็ติชมมาได้นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตรงนี้โชว์พลังกันเต็มที่นะครับเป็นพื้นที่ปิด โอ้ยังไม่หมดนะ เยอะจัด อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะชมประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ